สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ มาขอรีวิวบ้านตอนกลางคืนซะหน่อยนะ FC หลังจากติดหลอดไฟแล้วก็จัดบ้านใหม่นะ มาดูกันนะท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะครับ หลังจากจัดบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ FC ดูไกลๆหน่อย นะครับ นี่ นะครับ บ้านของนายนะ FC นะรถ2คันนะฮะ รถเก๋ง2คัน รถไฟฟ้า2คัน โอ้โหอย่างละ2พี่น้องเอ๋ย นะครับบทมันจะมีรถมันก็มีจริงๆมีเยอะด้วย บทมันจะไม่มีแม้แต่คันเดียวจะขี่ก็ยังไม่มีนะพี่น้อง นะครับ โอ้โห โอ้พี่โจ้นะ FC พี่โจ้กับ ยายละนะฮะขับรถผ่านนะ รีวิวให้ดูนะครับช่วงกลางคืนนะครับทุกท่าน นี่นะในช่วงกลางคืนนะครับ ก็รีวิวบ้านของนายให้ดูนะหลังจากติดหลอดไฟ ข้างนอกเพิ่มนะฮะ เพิ่มหลอดไฟข้างนอกแล้วก็ข้างในนะ FC ทุกท่านนะ ก็สวยงามเนาะ นี่นะฮะท่านผู้ชม จากที่มืดๆเนาะตอนนี้ก็สว่างแล้วนะครับ ที่จอดรถของผมก็มีไฟนะครับ ส่องสว่างนะเวลาถอยเข้าซองก็สามารถมองเห็นได้นะ FC นะมันก็ไม่น่ากลัว นะครับผมก็ติดหลอดไฟตรงข้างหน้านี้นะ FC ทุกท่าน นะครับส่วนรถไฟฟ้าเดี๋ยวก็จะขับเข้าไปข้างในบ้านนะฮะ ส่วนรถเก๋งคันนี้ก็จอดไว้หน้าบ้านตรงนี้แหละนะครับนะ สวยงามนะ FC ทุกท่านนะ เดี๋ยวก็จะพยายามขับนะทุกวันรถเก๋งคันนี้นะ FC พยายามขับไปทุ่งนาลุงวันละนิดวันละหน่อยนะครับเพื่อเป็นการรักษาเครื่องยนต์ มันจะได้ไม่พังนะถ้าเราจอดนานมันจะพัง นี่นะ FC ทุกท่าน บ้านของนายเอ๊ะมันก็สวยดีนี่หว่า เนาะ สวยนะ FC พื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับ พื้นที่ข้างหน้าเนี่ยเราสามารถแบบใช้ประโยชน์ นะครับได้นะ FC ทุกท่านนี่ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ผมนั่งทำงานนะ ผมนั่งทำงานนี่นะโต๊ะทำงานเก้าอี้ทำงานผมมีทั้งแบบนั่งแล้วก็แบบนอนนะ นี่ที่ทำงานของผมนะ FC อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้อันน้อยเอาไว้รองเท้านะฮะ เวลาเรานั่งมันจะไม่พอดีเราเอาอันน้อยมารองเท้าแล้วก็นั่งสบาย นะครับมาดูภายในบ้างนะหลังจากติดหลอดไฟนะ FC ท่านผู้ชม นะครับ หลังจากติดหลอดไฟนะครับข้างในนี้ก็สว่างไสว นะครับ นี่นะท่านผู้ชมทุกท่านอุปกรณ์การก่อสร้างของผมนะ ดูท่านผู้ชม มีครบจบทีเดียวนะฮะ นี่คืออุปกรณ์ชั้นเก็บของนะ FC นี่นะดูนะท่านผู้ชม นะครับ ผมดูนะ ของเยอะไหมล่ะ <laughs> ของเยอะนะฮะ นี่นะเมื่อกี้ก็ไปซื้อเหล็กเส้นมา ไม่ใช่เหล็กเส้นดิฮะลวดเนาะเอามามัดของมัดอะไรนะ นี่นะครับทุกท่าน ก็รีวิวให้ดูเนาะ ข้าวของทั้งหมดนะฮะ ที่บ้านของผมก็จะประมาณนี้นะ FC เพราะว่าผมชื่นชอบในการซ่อมนู่นซ่อมนี่นะอาหลงเป็นอะไรลูก ฮะทำไมหนูเป็นอะไรลูก เฮ้ยทำไมลิ้นห้อย เฮ้ยหมาลิ้นห้อย เฮ้ย มันใช่เหรอ ทำไมจู่ๆหมาลิ้นห้อยเหรอไม่เข้าใจเลย เฮ้ยหมามันลิ้นห้อยได้ยังไงวะ เฮ้ยมันแปลกนะเนี่ย มันแปลกหมามากเลย จู่ๆหมามันลิ้นห้อยได้ยังไงวะ อาหลงมันอยากเข้าบ้านแล้วนะ FC ทุกท่าน นี่ส่วนถ่านอันนี้เดี๋ยวก็แม่ปุ้ยใช้หมดแล้วก็ค่อยๆเก็บทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะ นี่นะครับเบื้องต้นนะครับเสื้อผ้าอันไหนที่ผมไม่ค่อยได้ใช้ผมก็มาไว้ตรงนี้นะครับ มันเริ่มเอนแล้วต้องหาไม้มาค้ำไว้ตรงกลางเนาะ ส่วนตู้ยาเราก็อยู่ตรงนี้นะ FC ทุกท่านนะ ที่ทำ FC บอกว่าทำไมไม่เอาไปไว้ที่ทุ่งนาลุงนะครับ อนาคตมันจะไปอยู่ที่นั่นนะแต่ว่าตอนนี้คือตู้ยาปันสุขนะที่ทุ่งนาลุงก็มี1ตู้นะ FC มี1ตู้นะ FC ส่งมาให้วันนั้นแล้วก็มียาสามัญประจำบ้านเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันมีแล้วนะเดี๋ยวผมก็เอาไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าการที่มีตู้ยาแล้วมันเป็นของแบบรวม
เธอจะไม่เคยกิน
นะครับ
ทอดหมูใส่น้ำส้มสายชู
หลง เฮ้ย พ่อกินหมู ไว้ง่ายการที่มีตู้ยานะ FC ถ้ามีตู้ยาแล้วมันรวมนะ มันจะไม่มีคนดูแลนะ FC มันจะไม่มีคนดูแลเรื่องของวันหมดอายุเรื่องของการจัดระเบียบ เอาของเติมตู้อย่างเงี้ยมันจะไม่มีจุดนี้นะ FC ทุกท่าน ผมก็เลยเอาตู้ยาอันนี้มาไว้ที่บ้านผมดีกว่า ใครอยากได้อะไรก็มาขอเอานะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งรถกลับมาเอาให้นะ เพราะที่โน่นมันมีอยู่แล้วนะ <coughs> นี่นะ FC หลังจากที่เราติดไฟนะครับแล้วก็สว่างไสวไปทั่วเลยนะ FC ท่าน ในอนาคตผมจะซื้อเตียง เป็นเตียงไม้นะไม่เอาเตียงนอนนะ FC เป็นเตียงไม้6 ฟุตนะมาทำเป็นเตียงนอนแทนเป็นเตียงไม้อะแคร่ไม้อะมันจะได้ไม่โยกเยกมันจะได้มอดไม่เจาะ มันจะได้อยู่หลายปีนะ ส่วนในอนาคตก็อาจจะติดไฟห้องนี้ไม่ต้องติดแล้วมั้งห้องนี้เพราะเป็นห้องเก็บของไม่ต้องมีไฟ นี่นะครัวของเราใน FC ท่านนะในกลุ่มก็ กำลังทำกับข้าวอยู่ใน FC นี่ทอดหมูนะพี่น้องเอ้ย นี่ทอดหมูนะฮะ สดๆเลยนะ FC ท่าน ในอนาคตเราเติมแก๊สเสร็จแล้วเราก็จะใช้เตาแก๊สนะฮะ เพราะว่าเราเติมแก๊สแล้วนะสั่งเอาแก๊สมาแล้วนะ ในอนาคตเราจะได้ใช้แก๊สแล้วใน FC แต่ตอนนี้เราใช้ถ่านไปก่อน นะนี่ชุดกับข้าว นะเราก็มีพร้อมครบนะ สามารถประกอบอาหารได้แบบสบายใจเฉิมนะฮะ FC นี่นะครับ พร้อมแล้วนะ FC นะห้องครัวนะครับ ในกลุ่มก็กำลังทำกับข้าวอยู่แต่ตอนนี้เราเป็นระบบใช้ถ่านอยู่นะ เป็นระบบใช้ถ่านอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นแก๊สนะเพราะแก๊สยังเติมไม่เสร็จนะ
ป่นปลา
แล้วก็
เหลือกินเมื่อเช้าเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่กระสอบปุ๋ยนะทุกท่านกระสอบข้าวสารนะเราไปซื้อมาเมื่อกี้ 1,050 บาทนะ นี่นะครับห้องครัวนะครับ ไฟเฟยอะไรก็พร้อมนะ FC ทุกท่าน นะ รวมๆแล้วนะ บ้านหลังนี้ผมบอกตรงๆว่า เหมือนกับว่าหลายๆคนมาดูแล้ว ไม่ถูกใจเหมือนเขารอให้ผมมาดู นะเหมือนกับว่ามีอะไรบังตาให้คนอื่นไม่เอาบ้านหลังนี้ แล้วรอให้ผมมาเอา นะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าบ้านหลังนี้หลังจากที่ผมมาอยู่แล้วทุกคนเสียดายมากเลย นะครับเดือนละ 1,000 บาทแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยเยอะมาก นะฮะ FC พื้นที่ใช้สอยเยอะมากแล้วก็อยู่ติดกับถนนสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า นะครับอยู่ติดกับถนนมันเป็นถนนกลางของหมู่บ้านเลยนะ FC ซึ่ง ทุกคน ว่าง่ายมันทำเลมันเป็นทำเลทอง <coughs> หน้าบ้านสามารถถ้าเกิดว่าอยากขายของสามารถทำเป็นร้านขายของได้เลย นะครับ มันเป็นทำเลทองนะ FC แล้วก็ปรับ ตัดหญ้าตกแต่งทาสีอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยคือสวยเลยบ้านหลังนี้นะฮะ บ้านหลังนี้คือแบบน่าอยู่นะจริงๆบ้านหลังเนี้ยถ้าเกิด FC มองดูดีๆว่าถ้าเกิดว่าทาสีซ่อมเพดานใหม่นะครับมันจะแบบดูดีมากเลยนะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะมองไม่เห็นจุดนี้นะ FC นะผมมาอยู่เนี่ยเห็นไหมสถานที่นั่งเล่น นะบ้านของคนอื่นไม่มีแบบนี้นะ FC พื้นที่ใช้สอยแบบผมเนี่ยมันไม่มีนะ ไม่มีบ้านใครมีแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นบ้านผมเนี่ยถือว่าเป็นบ้านที่โชคดีนะ FC ท่านที่มีพื้นที่ใช้สอยจอดรถได้หลายคัน ที่นั่งเล่นข้างหน้า นะตรงนี้ก็เอาไว้เป็นที่นอนสำรองเอาไว้เป็นที่ซ่อมรถ นะครับ ทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะ โอเคนะก็รีวิวบ้านให้ดูแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกท่านนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม